จ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทุกคนนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็สิพาเพื่อนๆ เข้าชมสวนนะจ๊ะเนาะเพื่อนเนาะ สิพาเพื่อนๆ มาติดตามพริกเครือนะจ๊ะเนาะ อันเคยลงคลิปไว้แล้วนะจ๊ะเนาะ สิพาเพื่อนๆ มาเบิ่งนะจ๊ะว่าเขาเจริญเติบโตขนาดใด สูงขนาดใดนะจ๊ะเนาะ ยังให้ผลผลิตดีบ่ ยังดกบ่นะจ๊ะเพื่อนเนาะ เขาก็ยังดกอยู่เนาะเพื่อนๆ เนาะ ยังดกยังหน่วยใหญ่เด้อจ้ะเด้อ หน่วยเขาก็ประมาณนิ้วเกือบเท่านิ้วโป้งเด้อเพื่อนเด้อ เขายังให้ผลผลิตดีเนาะจ้ะเนาะ ยังหน่วยดกหน่วยใหญ่อยู่จ้า อันนี้คือพริกเครือนะจ๊ะเพื่อน เก็บไปหลายรุ่นเด้อเพื่อนเด้อ เดี๋ยวสิพาเพื่อนมาเบิ่งต้นของเขานะจ๊ะนะ ว่าเขาสูงขนาดใดนะจ๊ะเนาะ เขาสูงประมาณ บ่แน่ใจ อาจสิ 2 เมตรเด้อเพื่อนเด้อ นี่เนาะจ้ะเนาะ อยู่ในปลายเขาก็มีหน่วยอยู่เด้อจ้ะ หน่วยใหญ่เด้อเพื่อนเด้อ นี่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือพริกเครือนะจ๊ะเนาะเพื่อน พริกโบราณจ้ะ อันรุ่นใหม่ๆ ลูกหลานใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆ อาจสิบ่ฮู้จักนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่อาจสิฮู้จักพริกโบราณนะจ๊ะเนาะ พริกเครือนะจ๊ะ อยู่ในสวนก็มีหลายพอสมควรเด้อเพื่อนเด้อ ให้ผลผลิตดีจ้ะ หน่วยใหญ่หน่วยดกนะจ๊ะเนาะ พริกเครือนะจ๊ะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวก็สิพาเพื่อนมาเบิ่งบักพร้าวเนาะเพื่อนเนาะ อยู่นี่ก็ปลูกบักพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยเด้อเพื่อนเด้อ ต้นนี้ประมาณ 1 ปีนะจ๊ะเพื่อน 1 ปีประมาณเดือนกว่าๆ นะจ๊ะเนาะ ปลูกประมาณกลางเดือนพฤษภา บ่แน่ใจเนาะจ๊ะเพื่อนๆ เนาะ บ่กลางเดือนก็ปลายเดือนนะจ๊ะ เขาสูงเด้อจ้ะเพื่อนเด้อ ปลูกได้ดีนะจ๊ะเพื่อนเนาะ เจริญเติบโตดี ให้ผลผลิตดีในดินทรายเนาะเพื่อน บริเวณแถบนี้ส่วนมากสิเป็นดินทรายซะส่วนใหญ่เนาะเพื่อนเนาะ 10 กว่าต้นนะจ๊ะเนาะ รอดทุกต้น สูงใหญ่ทุกต้นนะจ๊ะเพื่อน นี่คือบักพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยนะจ๊ะเพื่อนเนาะ บ่ได้ดูแลยากนะจ๊ะเด้อ เพียงแต่บ่ให้มีหญ้าขึ้นตามโคนต้นเขา แล้วก็ใส่ปุ๋ยเนาะจ๊ะเนาะ ใส่ปุ๋ยคอกปีละสองครั้งจ้ะ 6 เดือนใส่เทื่อหนึ่งเนาะจ๊ะเพื่อนเนาะ อาจสิรกเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าบ่ปล่อยให้พื้นที่ว่างเลยนะจ๊ะ สิมีต้นบักแข้ง บักพริก แล้วก็มีหมากนำนะจ๊ะเพื่อนเด้อ สิเห็นต้นเตี้ยๆ อยู่หมากนะจ๊ะเนาะ มีหมาก มีพริก มีสับปะรดนะจ๊ะเพื่อนเนาะ มีทุกอย่างในแถบนี้นะจ๊ะเพื่อน นะจ๊ะเนาะ คันบ่ชัดก็ขออภัยเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็คือต้นบักพร้าวอีกนะจ๊ะเนาะ ไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ ใหญ่ทุกต้น สูงทุกต้น แล้วก็รอดทุกต้นนะจ๊ะเด้อ บักพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยจ้ะ มีตะไคร้หอมพร้อมเด้อเพื่อนเด้อ อันนี้ตะไคร้หอมเด้อจ้ะเด้อ ต้นสูงใหญ่คือกันจ้ะ ตะไคร้หอมจ้า อันนี้คือพริกเหลืองพัทลุงเด้อเพื่อนเด้อ ต้นเขาก็สูงคือกันนะจ๊ะเนาะ ต้นเขาก็สูงเป็นเมตรคือกันจ้ะ แต่ว่าหน่วยเขาของบ่ใหญ่เด้อเพื่อนเด้อ หน่วยเขาเรียวๆ คือนิ้วนะจ๊ะเนาะ คือน้อยๆ ยาวๆ นะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะ เขาก็ดกคือกันนะจ๊ะ อันนี้ก็เก็บไปสองสามเที่ยวแล้วจ้ะ พริกเหลืองพัทลุงจ้า นี่ก็บักพร้าวนะจ๊ะเนาะเพื่อนเนาะ แล้วก็มีหมากนำนะจ๊ะเด้อ แซมด้วยหมากเตี้ยนะจ๊ะ บักพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ย แล้วก็แซมด้วยหมากเตี้ยนะจ๊ะเนาะ นี่ก็คือบริเวณภายในสวนนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นไผ่เนาะเพื่อนเนาะ นี่ก็คืออีกแถบหนึ่งนะจ๊ะเนาะ อันนี้กำลังปลูกเด้อจ้ะเพื่อนเด้อ กำลังเฮ็ดได้ประมาณ แถบนี้ประมาณ 1 ปีจ้ะ ปีกว่าๆ จ้ะ สิลงมะพร้าวน้ำหอมเป็นส่วนมากนะจ๊ะเนาะ มะพร้าวน้ำหอมจ้า แล้วก็พริกเครือเนาะเพื่อนเนาะ นี่คือก็บรรยากาศนะจ๊ะเนาะ บรรยากาศตอนเย็นๆ ภายในสวนจ้า ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่รับชมและติดตามนะจ๊ะเนาะ คันเว้าบ่ชัด เสียงบ่ชัดก็ขออภัยหลายๆ นะจ๊ะเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจและกดติดตามให้นำเด้อจ้า เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า